ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
แหวะ ผีนางเงือกฮ่าฮ่าแกได้ทิ้งสมบัติไว้ให้พี่เฟิร์นเล่นนั่นเอง นี่เลย สกุชชี่ปลาไทยากินั่นเองของไอบลูม นี่ อันนี้คือ ที่มาของ ต้นกำเนิดผีนางเงือกเหรอเนี่ยสกุชชี่ปลาไทยากิเนี่ย อันนี้ของไอบลูมเดี๋ยวให้ดูข้างหลังด้วย
ตัวนี้ไม่มีภาษาไทยเนาะ
ไม่มีค่ะ
นำเข้าแท้
นำเข้าของแท้ อันนี้ต้องขอบคุณร้านเซญ่าช็อปนะ ส่งมาให้พี่เฟิร์น review
อืม
แกะให้ดูเลยดีกว่า
อ่า
คือสวยมาก เป็นสกุชชี่ที่พี่เฟิร์นรู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะ
อืม
เป็นอันที่รู้สึกว่าสวยที่สุดเลยเท่าที่เคยเห็นมานะ
คือเพราะปกติมันเป็นผลไม้เป็นอะไรมันธรรมดาไง
มันลาย มันไม่ละเอียดขนาดนี้ไง
ปลาทายากิเป็นปลาอะไรปลาญี่ปุ่นเนาะ
มันเป็นขนมปังแล้วที่ข้างในมันจะเป็นไส้ถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อเป็นขนมเหรอ ซึ่งจริงๆแล้วปลาทายากิไม่มีจริงเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันเป็นพันธุ์ปลาของญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยมันคือขนม
อืม
ให้ดูรายละเอียดดูแล้วเนาะ
อือหือ ดูตะเข็บหน่อยอ่า
เขามีทั้งหมดรุ่นนี้นะ เขามีทั้งหมด3สี มีสีเงิน
อืม
สีทอง แล้วก็สีนี้
อืม
ซึ่งพี่เฟิร์นได้แจกไปแล้วจำได้ไหม
อ่า แต่นี้เราไม่ได้แจกแล้วนะ
ไม่ได้แจกแล้ว
อันนี้พี่เฟิร์นขอเก็บไว้บ้างเนาะ
อันนี้ขอเก็บคืนรักสกุชชี่แหละ อันนี้สวยที่สุด
อืม
อันนี้พูดจริงว่าเท่าที่ review มานี่ชอบตัวนี้ที่สุด ขอดมก่อนแล้วกันนะ
อ่า
ตั้งแต่เล่นผีนางเงือกมายังไม่เคยดมเลย
ไหนลองดมสิ กินขนมปัง
ของไอบูม
กินเค้ก
กลิ่นเขาเหมือนขนมปังแต่มันไม่ฉุนมาก
อืมอ่อน
ของไอบูมเนี่ยเขาจะกลิ่นละมุน
ๆอืม จะไม่แรงเท่าไหร่แต่อย่างไอตัวสตรอเบอรี่ที่เราเคย
คิว
review วันนู้นอ่ะ
อันนั้นกลิ่นแรงแต่ว่ามันหอมแบบ หอมหอมอ่ะ อ่ะนะ จะบีบให้ดูนะ
อืมคุณสมบัติยังเช่นเดิม
super slow เหมือนเดิม บีบนี้นะ นี่
อันนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ slow เท่าไหร่
ก็ slow นะ แต่คือมันนี่ไง คือเขาแบนไง เนี่ยให้ดูด้านข้างนะ
อ๋อ
คืออันอื่นๆเนี่ยบางทีมันแอปเปิลอย่างเงี้ย มันจะเนื้อเยอะไง อันนี้คือเขาบางๆไง super slow เหมือนกัน
อ๋อเนื้อมันจะบางกว่า
เนื้อเขาบาง
ก็ super slow เหมือนกัน
สวยมาก อันนี้ชอบที่สุดเลยนะ
อืม
คือน่ารักอะสวยมากเลย แล้วในบรรดา3สีที่เคยเห็นมาทั้งเงินทั้งทองแล้วก็สีนี้นะพี่เฟิร์นชอบสีนี้สุดนะ
อืม อืม
เพราะว่า มันเหมือนไง แต่สีทองสีเงินมันคงหายากอะเนาะ
อืม
ซึ่งแจกน้องๆไปแล้ววันนั้นใครเล่นเกม
อืม
นี่ดูสิ น่ารักมาก โอเค ใครอยากให้พี่เฟิร์น review squishy หรือของเล่นอะไรนะ คอมเมนต์มาด้านล่างเยอะๆ พี่เฟิร์นจะไปเสาะแสวงหามาให้เลย นี่ถ้าพี่เฟิร์นเล่นมากนี่ผีนางเงือกมันจะตามมาหลอกพี่เฟิร์นอีกไหมเนี่ย เยี่ยม นี่นิ้วก้อยนะ จุ้มจุ้ม จุ้ม เอาล่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่เฟิร์นนะ แชร์ไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะ นี่พี่เฟิร์นไปก่อนดีกว่า บ๊ายบาย